ชื่อช่องยาว โอ้ลืมไป
ซักผ้าก่อนจ้าฟาร์มาได้จ้ะที่รัก
อันนี้ช่องนี้ ช่วยหน่อยครับ ครั้งเดียว ยายก็พยายามมองให้เห็นไปเรียกลูกเรียกหลานมาอ่านไปเลยนะ
อ๋อเหมือนกันค่ะแม่ใหญ่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
เซียนซือฮวงจุ้ยใครพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมครับเอาปักหมุดได้ไหมเนี่ย เซียนซือฮวงจุ้ยจักรพรรดินะครับง่ายๆนะครับ
สวัสดีครับ พี่อีทดูแลลุงพลพี่ชิด
นะเดี๋ยวจะไป ไปดูเฮียเดนิและนาคานะอันนี้ไม่ต้องกดติดตามไปดูเฉยๆมันมันสองพันแล้วนะครับ
ลุงนานๆนะครับ เอฟ ซีกาญจนบุรีสวัสดีครับ
มันไม่ได้ตังค์ช่องนั้นนะนะฮะ
สวัสดีจ้าแอด
ดันพี่น้องขอบคุณมากครับคุณประสิทธิ์ขอบคุณครับ
ครับผม
ถ้าอยากดูคลิปมันๆนะไปดูเฮียเดนิละนาคา
เดาเอานะคะเพราะว่า
ฝากนำเด้ผักฝากนำเด้มันผ่านนะ
ขอบคุณพี่เอนะครับน่ารักตลอด
อันนี้อันนี้ให้เลยหรออันนี้ดี
ช่องยายจำลอง เอฟ ซี ยายจำลองไปกดไลค์กดแชร์ให้เฮียเดเนี่ยเด้อ
อันนี้ อันนี้ลูกอันนี้ อันนี้ลูกศิษย์มันบูชานะพันหกอันหนึ่งหกแปดเก้าอันเลขฮวงจุ้ย
โอ้ยขึ้นตัง
ครับนึกว่าเฮียเดกลับไม่กลับถ้าจะไปกับยายรองทำไมได้พันแล้วก็ไม่กลับนะ กูได้ใช่ไหมแกเป็นใช่ไหมเนี่ยแกเหลืองเนี่ยนะ เออแล้วนั่นแหละเซียนซื้อฮวงจุ้ยจักรพรรดิเอาไป
ไม่ได้ไปโอ้ยบางทียายก็เลวอยู่นะ
แล้วยายยายปักหมุดได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วมันเลื่อนนะเด็กแล้วเขาก็ เอฟ ซี ยายเขาเยอะเลยนะเขาก็พิมพ์
แล้วทำไมต้องปักว่าวเอาก็ได้
แล้วก็พิมพ์อีกที พิมพ์อีกทีติดตามกันแล้วขอบคุณมากคุณประสิทธิ์ขอบคุณครับโอ้ยอะไรเงี้ยแสดงว่าสายเดียวกันแล้วติดตามทีดีนะ สายเดียวกัน เพราะว่าถ้าไม่ติดตามมันต้องมาฝึกคำสั่งเหมือนกันนะครับ
อันนี้มันจะเข้มหน่อยนะ
เดี๋ยวก็น้องหวานแล้วไปแล้วพันรอบเดี๋ยวซักซักเลยซักที่กิโล
อันนี้ของเฮียของพี่ตัวนี้นะ
ไม่เอาแล้วไอ้เบิร์ดน้อยร้อยล้านไอ้เบิร์ดน้อยร้อยสิบแปดมงกุฎ แหม ปู่เขาปู่มาเข้าฝันนะไม่ดังสักทีนะไปจัด